ให้ทุกท่านได้รับทราบครับกำลังพูดถึงคุณโหน่งวิชญ วัฒนศัพท์นั่นเองนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่โหน่งด้วยนะครับพี่โหน่งอยู่กับเรานะครับเป็นหนึ่งในทีมงานที่สร้างสรรค์ Crystal Music Thinklist นะครับไม่ได้คิดคนเดียวครับร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทย์บุญรอดอาจารย์ประจำภาควิชาดนตรีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรและรองศาสตราจารย์นายแพทย์ภัทรวุฒิวัฒนศัพท์ครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาโสตคอนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์และสาขาดนตรีบำบัดบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังที่น้องนายพูดไปแล้วนะครับว่าเสียงเพลงเสียงดนตรีช่วยให้ เรามีความสงบช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาต่างๆที่อาจจะท้าทายไปได้อย่างดีเลยเพราะฉะนั้นถามทางพี่โหน่งบ้างดีกว่าครับ Crystal Music Thinklist ที่ว่านี้6เพลงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทีแรกก็ได้โจทย์จากทางคริสตัลนะครับว่าอยากจะผสมผสานระหว่างเสียงน้ำเสียงดนตรีและการดื่มน้ำเข้าด้วยกันให้มันกลายเป็นเพลง
อืม
ให้เป็นบทเพลงซึ่งมีเป้าหมายที่หลากหลายเช่นอยากให้รู้สึกผ่อนคลายอยากให้มีสมาธิ อยากให้เข้าสู่ state ของการที่จะพักผ่อนหรือว่ากระตุ้นให้เกิดจินตนาการความคิด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เราก็ พอได้รับโจทย์มาเนี่ย เราก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ว่าเราจะทำสิ่งนี้เนี่ยปกติผมทำเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับ
สิ่งที่ทำปกติเลยก็คือว่าผมจะ control เรื่องการ วิธีทางดนตรีเพื่อให้คนรู้สึกเศร้าสนุกตื่นเต้นไปได้อันนี้ถนัดมากแต่ว่าสิ่งที่ไม่รู้เลยคือการวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเสียงซึ่งสามารถจะทำงานโดยตรงกับสมอง
อืม
ที่จะช่วยทำให้ปรับคลื่นความถี่ในสมองและเกิดความรู้สึก
อ๋อ
ไปสู่ state ที่เราต้องการอยู่ความสงบความรู้สึกตื่นตัวได้เนี่ย ทางวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่า binaural beat ซึ่งเป็นวิธีทางเสียงเนี่ยแต่ว่าทาง
อืม
ผู้ดื่มน้ำทุกคนเนี่ยไม่ต้องรู้เรื่องนี้ก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำคือเราใช้ทางวิทยาศาสตร์ทางเสียงผสมกับศิลปะของการทำดนตรี
ครับ อืม ครับ
และผสมกับเสียงน้ำซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของน้ำดื่มคริสตัลนะฮะ
ครับ
ผสมรวมกันเพื่อให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็นำพาความรู้สึกของคนที่ดื่มน้ำอยู่และได้ฟังเพลง ในช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้นะอย่างน้อยแบบ9นาทีถึง13นาทีให้เกิดความรู้สึกแตกต่างกันไปครับผม
อืม โอ้จริงด้วยนะครับพอเมื่อกี้ฟังทางคุณโหน่งได้พูดไปเนี่ยนึกภาพตามบางทีเราไปในที่ที่แบบริมทะเลยามเช้าอย่างเงี้ยเสียงคลื่นซัดไปตามแม่น้ำลำธารเสียงน้ำเนี่ยมันทำให้เราผ่อนคลายทันทีเลยนะฮะหรือบางคนที่แบบ สมมติอกหักดราม่านะฮะจะเห็นภาพแบบมิวสิกวิดีโอที่ต้องเปิดน้ำฝักบัวลงมามันก็จะมีเสียงสายน้ำใช่ไหมเออเราไม่ได้เข้าครัวแบบผัดกับข้าวอะไรต่อถูกไหมฮะเราเข้าไปเลือกที่จะได้ยินเสียงน้ำทีนี้อีกหนึ่งคำถามครับพี่โหน่งครับอยากรู้ว่า เพลงทั่วๆไปเสียงดนตรีทั่วๆไปกับเพลงที่เราทำขึ้นมาใน Crystal Music Thinklist นะฮะต่างกันยังไงครับ
มันเป็นเป้าประสงค์ของการทำเพลงขึ้นมาที่ต่างกันเลยครับสมมติว่าเพลงปกติเราอาจจะคุ้นเคยกับเพลงที่มีเนื้อร้องทำนองแล้วเราก็เสพความรู้สึกผ่านเสียงของทำนองแล้วก็เสียงที่เรื่องเขาร้องไปแต่ว่าดนตรีที่เราทำเนี่ยมันมีความพิเศษที่ต้องการจะทำงานโดยตรงกับความรู้สึกของเราเลยทั้งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทาง
ครับ
emotional ที่เป็นทางศิลปะทางดนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีมันเลย ไม่มีเนื้อร้อง
อืม
มันต้องการ space มีที่ว่างพอที่จะให้ทำงานกับความรู้สึกของเราโดยตรง มีเสียงบางเสียงที่ทำงานกับสมองตรงๆ กับเสียงบางเสียงที่เราสร้างขึ้นมาให้มันมี space และทำงานกับความรู้สึกของเราค่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อย
อืม
ตามหลักเนี่ยสมมติว่าถ้าเราต้องการอยู่ใน state ที่ตื่นตัวเนี่ยมันจะใช้เวลาช่วงการฟังอยู่ประมาณ 9 นาทีแต่ว่าถ้าต้องการแบบมีสมาธิแบบ13
อืม
นาทีอะไรเงี้ยมันต้องการ เวลาสำหรับการเสพอันนี้มากกว่าปกติกว่าเพลงอื่นๆครับผม
ครับแตกต่างกันนะฮะถ้าเกิดว่าให้เกิดการกระตุ้นสัก9นาทีนะฮะให้เกิดความสงบก็จะเลยเข้าไปสักนิดนึงประมาณสัก13นาทีอันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันอยู่ในวงการเพลงมาสักระยะหนึ่งกันนะฮะ
อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันครับผมตอนคือถ้าไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้ก็ไม่
โอ้โห เป็นวิจัย
ได้รู้เลยครับ จริงๆได้ต้องขอบคุณคุณหมอหนึ่งแล้วก็อาจารย์อะตอมนะครับที่แชร์ความรู้อันนี้ให้กับเรา แล้วเราก็ได้ลองทดลองดู แล้วก็ผสมกับสิ่งที่เป็นดนตรีจริงๆ มันจนเกิดเป็น6เพลงเนี่ยครับผมที่จะทำงานกับ
อืม
ผู้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยกัน
ครับเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยอยากจะฟัง